สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน กันบอกพ่อกับว่าวันนี้สิพากันไปหาดอกกระเจียวกับพ่อใหญ่สิไปถอดหน่อข่ามาลวกกินกับป่นนำปะ
ไปพี่น้องเฮาไปหาดอกกระเจียว เจียวเฮาจะเริ่มป่ง ฝนเฮาก็สิเริ่มหยอดลงมาหน่อยหนึ่ง
คือห่อนเนาะ ไป ไป ไปทอดหน่อข่าผาเห็นพ่อใหญ่ไปของพ่อใหญ่ข่อย คือสิกินเบิดเลยว่ะ
ไปพี่น้องเฮาเริ่มหา นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง มันออกเป็นลักษณะนี้ นี่กระเจียวเฮามาหานี่ มันก็เริ่มออกพี่น้องเอ้ย ให้เป็นจูมอยู่ นี่พี่น้อง เขาจะเริ่มออก เขาจะพ่นขึ้นจากดิน ยังใหม่ๆ พี่น้อง พี่น้อง สองดอกแล้ว มาอยู่หันได้แค่สองดอก น้ำเอาอย่างไรอยู่ดอกนึง งามๆ นะ เอาไปทำการงานพี่น้อง
เอาฟันทำความสะอาดแล้วก็มึงม่วงโลนขึ้นเบิดพุ่นน่ะ ที่ได้
ว่าอิหยังเขากิน
กาแฟ ฟันซะกันเชียว พอได้อยู่บ่
ไหนอยู่
เจ้า
10 กว่าดอกแล้ว
มาเด้อเสียไม่ขีดมาเด้อ ไม่ที่ได้ เนาะ โอ้ยเสีย อีมะกาอ่อนมือดวกก่อน การตกมันบ่ได้นออ่อนมันน่ะ ก็ปนใส่กันก็แบบเดียว เอามาถือให้แน่เอ้ย ห่อนหลายห่อนหลาย ยังรถไฟมาสิเงินสินี่ เดี๋ยวนะ ต้องไม่เป็น แล้วมาคุดที่นู่น มันทำงานค่ะฝนมันจะลงมา
ไปลอกแล้วจะอ่อนๆเฮาก็ลวกกินกับป่นกับแจ่ว
ที่นู่นก็มีอยู่ในบ้านหมดเอามา
ผู้มักแซ่บแต่ว่า
เก็บมาแตหน้าคำกบตัวนี้ มันก็บ่ได้ เอาไปทำทาลงไปอยู่หลุมไปซื้อซะแต่ความจริง <laughs>
ทีพูนตัวไม่ทิ้นเก็บได้
ตัวของผม
พี่
เดี๋ยวมันแก่พอแห้งแล้วมันเอาใส่กันเฮ็ดหยังอยู่นี่
แย่ไหม มีแต่ดอกงามๆเลยว่าหั่น มันขึ้นใหม่มันจูม
โอ้ตอนนี้ว่ามันขุดเอาในดินบ่นี่
ว่าคงมันอยู่อ่ะ
ว่าเกิดแต่ผมสองทางอีสาน
เอา
มันสิตาย เอาหูว่าสิเก็บมาพัดแรงก็บ่ได้เก็บสามเมื่อย
อ่ะลวกดอกกระเจียวพี่น้องบาดนี้น้ำมันเดือดแล้วก็
ต้มป่นนะบ่แม่
ดอกกระเจียวลง มาแล้วลวกดอกกระเจียวแล้วเพิ่นจังสิต้ม
โอ้
ครับ
อ่ะหลอกคาพอได้กินก็ส้มสิหลอกไปขายที่กินอีกก็ได้คันบ่อิ่ม กินกับป่นลวกดอกกระเจียวพุ่น เอาของห้องเนี่ยก็บ่
เอาบัดนี้ก็ลวกข่านำ นี่ครับปอกแล้วก็เป็นแนวนี้ล่ะ
เป็นกำงามๆแห้งใส่จาน
ข่า บัดนี้เฮาสิป่นหลังจากเฮาลวกผักแล้ว
ก่อนที่ลอกคาไปขายก่อน
ต้มปลาแล้วเฮาก็สิป่นบาดนี้
มันก็บอกเราเจียวดอกข่าอ่อน นี่มันใบมะตูม กินกับป่นกับลาบ แกงหน่อไม้ หวานเนาะ หมูกับก้อยปลาก้อยอันนี้ เนื้อก้อยหมู โอ้ยหอนร้ายหอนร้าย ใส่น้ำลายเลย
ตามปลาใส่หน้า
ขวด
น้านั่งกินพี่เด้อพี่
ใส่บ่เอาแต่ไฟ บ่สุก
แดงยังคืออยู่
เด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขากับป่นกับลวกดอกกระเจียว
ยังงอแล้วเลยยังไปคือขาจนพูนพูน มันหางมันบ่
หางมัน ว่ามันเอาหยังไปเหรอ
มีขาวๆเลย
คือสาพญามา
หยังโห
มันไกลพญามาไปจักแล้ว ไกลก็เห็นไว้แต่ว่า
ไม่แสบเลย
มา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 
อยู่คนละหม้องก็เห็น
มันบอกค่ะ แต่ไร้ตามฤดูกาล หมกก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ล้างดีๆก็ซาวเกลือหมกใส่ใบตอง มันเรื่องลูกหลานมันมาเรียสงกรานต์ กักตัวอยู่บ้านใช่ก็กักตัวอยู่กรุงเทพอยู่หรอก โอ้ย ใส่หมกตูม หมกตูมมาต้มนัว
อืม
เอาไปเดียว
มันจะสวมข้อก็เลย
มีวันหยังวะ
อิ่มแล้วก็ยังไงมากินเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งปิ้งปลาบ่เฮ้ย
ฮะแม่ มื้อนี้วันหยังจะคือสิเก็บของไปตลาด
มื้อนี้ก็วันอาทิตย์
บ่
มีอยู่สันบ่มันอะไร
อันนี้แล้ววันศุกร์ที่บ่อยากมีอยากมีอยู่
เอามาใหญ่ไปเสร็จละ
ย้ายไปไสเขาบ่ไป ก็มาขายคือเก่าอยู่นี่
แหมวังสะแบงมีสองห้างเขาเลยบ่ไป
ที่แรกก็ มาย้ายเขาก็มาขายทุ่มมายานเสีย เอาไว้เล็กหน่อยเนี่ย
ฮ้วย อันนี้คือย่างผ่ากล่องไปตัวห่า
เอาเลย
อยากเป็นดารา
มันอยู่เป็นนักเก็ตเด้
แม่หุงข้าวแม่แล้วก็จะเลือกตี ผู้ดีหุงกูพัดแต่แซ่บแซ่บมากิน
เฮ็ดที่แต่น้ำมัน
คือบ่เฮ็ดกินเอง มันจะตีแม่
แต่ สิอื้อหือ
หมูยิบมากกับมาลาหมูไป
บ้า
พัดน้ำซื่อๆที่หามัน
สิเอามา
ผัด
คือจังกูเอาไว้
เอาน้ำเทใส่
ผัดน้ำเปล่าเพิ่นกิน
น้ำเปล่าพัดน้ำเปล่า
ผักบุ้งผัดน้ำเปล่าคือหยัง
ของมันน้ำมัน
เขาให้กินน้ำหมูก็คือ
นั่งมันละตีเออเอากับบ่หุงจักสะ
เขาก็ให้กินเองข่อยก็ เอาไปน้องเนี่ยกิน น้องหน่อยแล้วมันบักตีเลย ว้ายแกงน้ำใหม่สิแซ่บกันก็ผักอะไร
โอ้ยเนาะ
ไก่ตัวนั้นรักตัวโกตาย มันเคยถือตีเหรอเอาผ้าลูกมาแต่คว้างอยู่ไกลๆถึงบ้าน
ใจเย็นเลย
เอาออกเนี่ย
ไอ้สุริ
ตีออกจากไม่เหียมแน่ ไม่กินนั่น คือเอานี้นั่น มันแจกอยู่บอกเพิ่นขาขายใหม่
อ๋อเรียบร้อยพี่น้อง
ไอ้ ใหญ่นั่นบ่
ไม่ละ10 บาท
เอาคือสูตรหน้าป้อมเว้ยสูตรหน้าป้อมมันสิหวานแหน่หน่อยหนึ่ง
สูตรดังไหมเหือนบ่
สุดยาว
สูตรใหม่เฮือน
แซ่บบ่แซ่บไหมจนดังมีไก่จนไหมเหือนแล้ว
ใบ ค่ารถเขาที่
ให้เฮาตี
ลูกสาวเราผู้เป็นครูหั่นบ่
สลาแล้ว
แผ่นเค้ก ไม่ได้บอกเรากับเกียว กินไก่ เอิ้นน่ะมาหยามบักทิ้งน่ะคือหมุนแต่เบิดซุแนว
มันคือระดับบท
กลางก็บ่แม่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บคือเก่า แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง จนได้ลวกมาอีกเทื่อหนึ่ง แซ่บแซ่บ มาเด้อลูกหลาน มาเที่ยวสงกรานต์ก็มากินข้าวกินน้ำ เอาหยังก็มาสรงน้ำพ่อแม่ อายุดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อลูกหลาน มาพ้อกันคลิปใหม่จ้า